Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านนะคะ และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ ก็ผ่านเทศกาลตรุษจีนมานะ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆ ตามภาษาคนจีนเนาะก็ซิงอียั่วอีซิงนี่หัวชัยทุกๆคนนะ ก็เข้าสู่ weekly นี้วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่ pick a card นะคะ ในหัวข้อถ้าเราสารภาพรักออกไปเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงกับเรา โดยการอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ มันเป็นการอ่านโดยรวม เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ โปรดใช้คำนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะ โดย pick a card ของโอ๊ตเนี่ยก็จะมี birth chart ขึ้นดังนี้ ปั๊บ อ่ะ ให้คุณเลือกสัตว์ที่ทุกคุณชอบนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สาม ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ pause วิดีโอไว้ปุ๊บ อ่ะ ตั้งใจเลือกให้เรียบร้อย พอเลือกเสร็จปุ๊บ คลิกที่ description ค่ะ ปั๊บ อ่ะ เมื่อคลิกที่ description เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมี time stamp นะคะ ที่โอ๊ตทำไว้แต่ละกองแต่ละกองก็ไปคลิกเลือกที่กองที่ที่คุณจะดูได้เลยนะ วันนี้เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ถ้าคุณสารภาพรักกับเขาไปแล้ว เขาจะรู้สึกยังไง ขอไพ่ทั้งหมดสี่ใบค่ะ ถ้าเป็น tarot card อืม ดูสับสนนะ ค่อนข้างที่จะเฉยๆกับเราแต่ก็แอบมีคิดบ้างว่าพลังงาน soulmate ขึ้น คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบุคลิกดูเป็นคนที่มีฟอร์มอะยิ่งเราไปสารภาพแล้วเขารู้สึกแบบทำตัว ignore ไม่สนใจเรา แต่จริงๆเขาชอบเรานะ ในใจลึกๆเขาชอบเราแต่เขาทำตัวแบบไม่สนใจเราไม่แยแสเรา เป็นพวกแบบทำตัวเย็นชาใส่เราอย่างเงี้ย เออ ขอดูไพ่จุดเทียน Oracle Card หน่อยสิ เดี๋ยวเราจะมาได้ขยายรวมกันให้หมด โอเค จริงๆด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างที่ชัดเจนว่าเป็นคนนิ่งๆ ดูแบบนิ่งๆ ยิ่งไปสารภาพแล้วทำตัวแบบเฉยๆใส่ แต่คือในใจคือกรีดกราร์ดในใจอ่ะ เออ แต่ไม่กล้าที่จะแบบ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยว่าตัวเองก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่ากลัวเจ็บ เหมือนคนคนนี้เขามีปมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควร อืม โอเค มองดูจากไพ่แล้วคือคนที่เลือกไพ่กองนี้ชัดเจนว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจีบยากนิดนึงและคนก็เข้าหาเขาพอสมควร เป็นคนที่หวงความโสด คุณไปสารภาพรักกับเขา เขาเลือกที่จะนิ่งใส่ แล้วก็เลือกที่จะเงียบๆใส่กับตัวคุณ ดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ มันยังไม่สามารถที่จะพัฒนากันต่อไปได้ แต่ว่าเขาก็แอบดีใจที่คุณมานี่นะ มาสารภาพรักกับเขานะ อืม เขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองมากที่สุดเลยคือ free yourself คือทำอะไรที่อยู่นิ่งๆ แบบเป็นตัวเองมากส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้สนใจ เวลานี้เขาอาจจะยังไม่โฟกัสที่เรื่องของความรัก แต่เมื่อใดที่เขาโฟกัสเรื่องความรักเมื่อไหร่ ฉันรับรองว่าเขาน่าจะสนใจคุณเป็นอันดับแรกๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม ดูดูแล้วอ่ะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ในรูปแบบของการที่จะต้องมีการเฟย์มีการจีบกัน แล้วก็คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่น่ารักสำหรับเขา แต่ว่าเขายังไม่กล้าชัดเจนกับใครในตอนนี้เขากลัว เขากลัวความรักที่ไม่ชัดเจน เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจอแต่รักไม่ดี อาจจะเป็นคนที่โสดมานานนั่นแหละ แล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะไปหมดเลย คนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ อืม มีคนเข้าหาเขาเยอะมาก แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใคร เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจอแต่เรื่องแย่ๆ เขามีแต่การถูกหักหลัง มีการแบบว่าพูดจาไม่ดีใส่หรือแบบ ความสัมพันธ์มาอยู่ในรูปแบบของเอี่ยงวะ อยู่ๆก็ทิ้งฉันไป อยู่ๆก็เทฉันไป อยู่ๆก็เออหายหายกันไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มองจากไพ่แล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ อีกนานกว่าจะได้พัฒนากันไปต่อ อาจจะเริ่มต้นระหว่างเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นอะไรกันไปก่อน Valentine's Day ปีนี้คุณอาจจะแบบไม่ได้แบบ say yes กันปุ๊บ แล้วกลายเป็นแบบพี่ แบบตกลงกันเลยว่าเออเป็นแฟนกันอาจจะแบบเอ้ยดูดูกันไปก่อนก็ได้ เป็นคนคุยไปอะไรไปก่อน เพื่อได้พัฒนาศึกษาดูใจกันไปก่อนช่วงนี้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้พัฒนากันแบบยาวๆ แบบว่าเฮ้ยปุ๊บแบบ เปิดเผยออกไปปุ๊บเขาจะ say yes คุณเลยไม่ได้ไม่ใช่คืออีกนาน คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะระแวง และค่อนข้างที่จะกลัวความรักพอสมควร เป็นผู้ชายที่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่เงียบๆขรึมๆลุกอารมณ์แบบว่าไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักบ้างานนะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวเองสูง มีความมั่นใจในตัวเองพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าครั้งนี้มันเป็นแค่บททดสอบในการที่คุณสองคน จะต้องผ่านมันไปให้ได้ ถ้าคุณอยากจะได้คนคนนี้ คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ในบทเรียนบททดสอบวิชานี้ พยายามเข้าหาเขาในรูปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าผลีผลามเข้าไปเลย ไม่อย่างนั้นคือเขาจะรำคาญแล้วเขาจะแบบด่าคุณได้ว่าเฮ้ยยูจะมายุ่งอะไรกับเขากับฉันมากนักหนา คือเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงต้องเข้าใจเขานิดนึงนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามองดูแล้วว่าในระยะยาวก็คงจะได้พัฒนากันแหละเพราะว่า The Lover ขึ้นแล้วก็มากับ ตัวหกเหรียญยังไงมันก็ได้พัฒนาความรักกันแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันมีChariot เอ้ยมี Wheel of Fortune มาขวางเนี่ย มันคือต้องมีการเล่นตลกร้ายในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็คงยังไม่ถึงเวลาที่คนสองคนจะแบบได้ feel good กันในระยะในช่วงนี้ในช่วงวาเลนไทน์อาจจะเป็นช่วงของการที่เขาก็เซอร์ไพรส์ว่าคุณมาสารภาพรักฉันเนี่ยเขาก็ไม่เคยคิดไม่เคยหวังว่าคุณจะมีความรู้สึกดีๆให้เขาแบบนี้เหมือนกันในเรื่องของความรักเขาก็แอบช็อกเหมือนกันแล้วเขาก็รู้สึกดีใจข้างในใจลึกๆของเขาแต่ข้างนอกเขาอาจจะไม่แสดงแสดงอะไรออกมาให้คุณเห็นชัดเจนหรอกเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฟอร์มในเรื่องของความรักนิดนึงคือถ้าเขินหรือมีอะไรเดี๋ยวว่าแสดงออกไปตรงๆมันดูไม่เท่มันดูไม่ cool สำหรับเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่ะขอดูไพ่ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยซิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไร ซึ่งมันเป็นช่วงของเข้าวาเลนไทน์เนาะ อีกแค่หนึ่งวันนะ โอ๊ตก็จะเปิดให้ยาวๆทั้งหมดหกใบเลย เฟย์อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ นี่ไง Aries ราศีเมษ อควาเรียสราศีกุม แคปิตอลคนราศีมังกร เจมินี่คนราศีเมถุน และทันทันทันทอรัสค่ะ คนราศีพฤษภ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาสามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างนะคะ จะมี เว็บ เช็คอยู่แล้ว ก็จะมีชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีกุม ชาวราศีมังกร ชาวราศีเมถุน และชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีเมษอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนาะ ไพ่กองที่สองค่ะ โอ้ยขอดูไพ่ tarot card หน่อยสิ ว่า คนที่เลือกไพ่กองที่สองถ้าคุณสารภาพรักกับเขาไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เจ็ดดาบ มีความผิดหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในตัวคุณ โอเค King of Cups Judgment หกดาบ โอเค โอ๊ตมองว่าเขาค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ในทิศทางที่ เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอที่ you จะมาชอบฉันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาช็อกอะ ช็อกในรูปแบบของการที่เมื่อคุณสารภาพรักออกไปแล้วอะ เขาค่อนข้างที่จะ ทำตัวแบบว่า ยังไงดีล่ะ ทำตัวแบบว่า เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เราเป็นพี่น้อง เราเป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้ว คือเขากลัวว่าถ้าคบกันไปในระยะยาวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มันจะต้องจบลงในทิศทางที่ไม่สวยงาม และสุดท้ายคนสองคนจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือว่าคือหายกันไปเป็นคนแปลกหน้าของกันและกัน เขากลัวความรักความสัมพันธ์แบบนี้ เขาถึงขึ้นเจ็ดดาบที่ค่อนข้างที่จะระแวงและกลัวความเป็นไปได้ King of Cups ออกมาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะหาความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าคนใกล้ตัวมาสารภาพรักแล้วเป็นคนที่คุณสนิทกับเขาอยู่แล้วเนี่ย เมื่อคุณสารภาพรักออกไปเขาอาจจะแบบช็อกแล้วเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าพยายามให้คุณปรับโฟกัสว่าเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันน่ะดีอยู่แล้ว เราเป็นพี่น้องกันก็ได้ ไม่ต้องแบบเป็นแฟนกันหรอก เพราะว่ากลัวว่าถ้าคบกันไปในระยะยาวมันอาจจะเออจบกันไม่สวย เพราะว่าเคมีของคนสองคนมันเข้ากันไม่ค่อยได้ ด้วยความที่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ค่อยจะคลิกกันเท่าไหร่นะคะในการแมทกันครั้งนี้ เขากลัวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นแบบนั้น แต่อ้อมองดูแล้วว่าหกไม้เท้าหกคทาขึ้นมากับไพ่ Judgment คุณก็อยู่ในรูปแบบตามที่เขาขอ แล้วก็อยู่กันไปก่อน โอ๊ตว่าความรู้สึกของเขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาหลังจากที่คุณ ขอสารภาพรักกับเขา ช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เริ่มหลงคุณเริ่มเปิดใจให้คุณบ้างนะคะแต่ตอนนี้เขายังไม่กล้าเปิดใจเพราะเขากลัวว่าถ้าคบกันไปแล้วระยะยาวเขาต้องเสียคุณไปอีก เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา อืม ขอดู tarot ขอดูไพ่ Oracle หน่อยสิ Oracle ชุดพระพิฆเนศชุดเปิดเทียนเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่ไงความยุติธรรมเขาหาความ balance ในชีวิตของเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณ ถามว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาเขาเลยไม่กล้าที่จะคบกับคุณในตอนนี้ถ้าคบกับคุณปุ๊บเขากลัวเสียคุณไปเพราะว่าเคมีบางอย่างของคนสองคนมันยังไม่จอยกันยังไม่คลิกกันเขาหาความเป็นไปได้ให้คนสองคนอยู่ในรูปแบบของการ balance ซึ่งกันและกันนะคะอืม เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดอกบัวได้เบ่งบานเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณจะต้องใจเย็นๆคุณความรักของคนนะคะมันไม่อยู่ที่เวลามันอยู่ที่เวลาจริงๆนะบางทีคุณสารภาพไปเขาอาจจะต้องรอเพราะว่าเหมือนดอกบัวเหมือนดอกไม้ที่ยังไม่เบ่งบานนะแต่เมื่อมันบานมันจะมีความสุขเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆกับคนคนนี้คือความเป็นไปได้ในเรื่องของความรักมีแต่การสารภาพรักออกไปคุณเขาอาจจะเจอในเรื่องของการที่อยู่เขาก็ไม่ได้ อะไรกับคุณในรูปแบบของการตอบมาในแบบ feedback ที่ดีแต่กลับไปทำให้คุณช็อกและคุณเครียดมากกว่าเปล่าๆการสารภาพรักครั้งนี้อาจจะเป็นการตื่นรู้ที่ดีในระดับหนึ่งแต่อาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกก็ได้แต่ว่ามองว่าถ้าสารภาพรักออกไปแล้ว สี่ถึงห้า เดือนเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักในความรู้สึกของเขาระหว่างเขากับคุณนะอาจจะชัดเจนไปในทางที่ค่อนข้างที่จะเริ่มเปิดใจให้คุณมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่ะไหนดูไพ่ Romance Angel Oracle Card สิ Oracle Card ขอไพ่สามใบให้เขาหน่อยค่ะโอเค Wedding เห็นไหมโอเคมันมีโอกาสคบกันแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องของระยะเวลานะคะเพราะว่าคนคนนี้เขากลัวกลัวว่าถ้าคบกับคุณแล้วเขาจะต้องเสียคุณไปเขาจะต้องมีการแบบเอ้ยคือคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขาแล้วแต่เขากลัวความรักความเป็นไปได้ครั้งนี้นะคะ ดูชัดเจนว่าเขาค่อนข้างที่จะต่อต้านคุณพอสมควรนะเออยังไม่กล้าที่เข้าหาไม่กล้าที่จะแบบเปิดใจให้คุณมากแต่ว่าก็พยายาม balance ให้คนสองคนอยู่ในรูปแบบของคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ อยู่ในทิศทางที่อยู่ด้วยกันได้แล้วคือยังไม่คิดที่จะพัฒนาหรือเปิด Open Relationship อะไรมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอืม มองมองดูแล้วกองนี้ต้องใจเย็นๆจริงๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะอ่ะขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยสิ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาอ่ะ อยู่ในราศีอะไรบ้างสามารถไปเช็คได้ที่ เว็บ ด้านล่างนะคะว่าจะปักไว้ใน description อยู่แล้วก็เข้าไปเช็คได้เลยทั้งของคุณและของเขา โอเคราศีกุม Capricorn ราศีมังกร Scorpion ค่ะราศีพิจิก Sagittarius ค่ะราศีธนู และและและอะไรอีกธาตุแอร์ค่ะธาตุอากาศค่ะธาตุลมนะคะมิถุนตุลและกุม ลิฟบ้าค่ะ ราศีตุลโอเค birth chart เขาอยู่ในทั้งหมด หก ราศี หกธาตุที่กลับเข้ามานะคะ ก็คือราศีกุม ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีธนู ธาตุธาตุลมค่ะ เมถุน ตุลและกุม แล้วก็ราศีตุลนะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บที่โอ๊ตปักไว้ข้างล่างนะจ๊ะ โอเค มาดูคนกองสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ คนกองที่สามมันขอดูไพ่พลังงานความรักความสัมพันธ์ซิว่าถ้าคุณไปสารภาพรักกับเขาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อือหือมันอยู่ในระยะที่จะต้องก้าวขาเด็บดีๆเลยนะเนี่ยสิบดาบ โอ้ ทำไมอ่ะสี่เหรียญ และ โอเคสี่ถ้วย โอเคไพ่พลังงานออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะสมที่คุณจะต้องสารภาพรักกับเขา เพราะว่าเมื่อคุณสารภาพรักออกไปคุณอาจจะเสียเขาไปโดยแบบไม่มีทางได้หวนคืนกลับมาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอยู่ในรูปแบบของการที่อยู่ในในทิศทางที่อยู่กับที่ที่ตัวเองได้รับในรูปแบบของแบบนั้น เมื่อคุณอยู่ในฐานะเพื่อนฐานะพี่น้องฐานะคนรู้ใจแต่ไม่สามารถพัฒนากันไปต่อเป็นแฟนได้ในตอนนี้คุณต้องใจเย็นๆและให้เวลาเขานิดนึงเพราะตอนนี้ขึ้นสี่ถ้วยคือเขายังไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครและเขาค่อนข้างที่จะไม่โอเคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้สี่เหรียญเขายังจมปักกับอะไรเดิมๆอยู่เพราะว่าความรักที่ผ่านมาเขาทำมันมีความรักที่เจ็บปวดพอสมควรมันเลยขึ้นสิบดาบแล้วก็สี่ไปทาไอ้สี่ดาบขึ้นคือตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูของการที่พักทำใจเหมือนใครบางคนกำลังแบบแอบแอบชอบกับคนที่เขาเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มาในทิศทางที่สดๆแผลใหม่ๆยังไม่กล้าที่จะเปิดใจยอมรับคนใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ ดูแล้วระยะยาวยังไม่สามารถที่จะพัฒนากันได้เป็นรูปแบบของ relationship ที่เป็นแฟนนะ มันอยู่ในช่วงของการที่ supporter กันให้หรือเปล่าเหมือนกับแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันซะส่วนใหญ่ไม่ได้แบบเอ้ยเป็นแฟนกันอะไรเนี่ยเป็นแบบคนคอย support ซึ่งกันและกันไปก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ ขอดูไพ่ Oracle Card หน่อยเร็วว่า Oracle Card ของโอ๊ตอยากจะบอกอะไรกันเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่ะเห็นไหมยังไม่กล้าเปิดใจ ยังแบบพยายาม ปิดตาครึ่งหนึ่งอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่คุณสองคนยังไม่สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้นะคะเป็นรูปแบบของ relationship ที่อยู่ในรูปแบบของ supporter นะคะคือ support นะคะตอนนี้เรือได้แล่นออกมาแล้วแต่เรือยังไม่ชัดเจนมันต้องมีการวางแผนในการอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องค่อยๆวางแผนแล้วค่อยๆค่อยๆเดินหมากทีละก้าวค่ะหมากเกมนี้ต้องเดินไปทีละก้าวนะคะเมื่อคุณอย่าเพิ่งผงผางไปสารภาพรักกับเขานะคะทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขารู้สึกสบายใจทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีคุณคุณคุณคือคนที่ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนกับเขาและรักเขามากเขาคือคนที่สำหรับคุณแล้วคือ คุณคือเขาคือทุกอย่างของคุณให้ได้นะคะแล้วคราวนี้เขาจะเริ่มเปิดใจแล้วเมื่อถึงเวลานั้นคุณก็ค่อยๆสารภาพรักกับเขานะคะแต่ถ้าคุณสารภาพรักไปตอนนี้มันมีโอกาสที่เขาจะต่อต้านและเขาค่อนข้างที่จะไม่คุยกับคุณ ignore คุณในระยะยาวก็เป็นไปได้นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์โอ๊ยขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่ามันเป็นยังไงต่อโอเคไพ่บอกว่า to love ค่ะคือคนคนนี้เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะหรือว่าเป็นคนที่เคมี chemistry ต่างๆเข้ากับคุณได้นะคะแต่ระหว่างคนสองคนก็ต้องมีการปรับความเข้าใจการมีความรู้ศึกษาดูใจกันในระยะยาวแล้วก็เชื่อมั่นกันก่อนที่จะแบบไปคบกันในระยะยาวนะคะมันจะมีเรื่องของอะไรที่ toxic เข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากนะคะเขาบอกคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะที่เหมาะที่จะเจอความรักดีๆนะคะแต่ช่วงเวลานี้มันเป็นบททดสอบที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ดูแล้วอาจจะเป็นช่วงของการที่ค่อยๆแบบเดินหมากทีละก้าวค่อยๆคุมเกมไปทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเริ่มดีเองนะอืม ในขอดูหน่อยสิว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไร เดี๋ยวเพิ่งออกขอเปิดก่อนนะคะ ขอไพ่หกใบนะสามารถเช็คได้ที่ ดับเบิลยู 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 ข้างล่างที่โอได้ปักใน description นะคะเข้าไปเช็คได้ค่ะ Gemini ค่ะราศีมิถุน Aquarius ราศีกุม Earth ค่ะคนธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร Capricorn ราศีมังกร Scorpion ราศีพิจิก Taurus ค่ะราศีพฤษภ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอาจจะอยู่อยู่ในทั้งหมดที่กล่าวมานะคะราศีเมถุนราศีกุมราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีพิจิกและราศีพฤษภก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ pick a card ใน อี พี นี้คือด้วยความที่ มันเป็น general reading เนาะมันคือการอ่านโดยรวมก็เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะไม่ต้องไปยึดติดแล้วก็อะไรกับมันมากเป็นคำแนะนำเป็น guideline guideline ชีวิตของคุณก็พอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อเตือนสติคุณเพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ